เรามีหน้าที่ต้องตอบแทนแฟนบอลรอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอาทิตย์ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ย้ำกันอีกทีโปรแกรม สิบ คู่ ซึ่งจะลงสนามคิกออฟพร้อมกันเวลา สี่ ทุ่มตรงบ้านเรา หรือก็คือบ่าย สี่ โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นอังกฤษ โดยทั้ง สิบ คู่ก็จะประกอบด้วยอาร์เซนอลพบเอเวอร์ตัน เบรนท์ฟอร์ดพบนิวคาสเซิล ไบรตันพบแมนยูไนเต็ด เบอร์ลี่พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เชลซีพบบอร์นมัธ คริสตัลพาเลซพบแอสตันวิลล่า ลิเวอร์พูลพบวูฟแฮมตัน ลูตันทาวน์พบฟูแล่ม แมนเชสเตอร์ซิตี้พบเวสต์แฮมยูไนเต็ด และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับขณะที่คำโปรยหัวคลิปของเราคือบางส่วนจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริกเทนฮากซึ่งตัวเขาให้คำมั่นสัญญากับแฟนบอลที่สนับสนุนทีมด้วยดีมาตลอดว่าช่วงเวลาที่ดีจะเกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน และเมื่อถึงเวลานั้นปฏิบัติการคืนความสุขจะเป็นรางวัลใหญ่ตอบแทนผู้สนับสนุนที่มีศรัทธาหนุนหลังทีมอย่างเข้มแข็งในการพูดคุยกับมาร์คซัลลิแวนซึ่งเป็นสื่อของสโมสรเอริกเทนฮากกล่าวยอมรับถึงความท้าทายที่เหลืออยู่ในเกมสองนัดสุดท้ายโดยเขาตระหนักดีถึงการต้องทำอย่างเต็มที่เพื่อให้แฟนบอลได้เดินหน้าสู่ช่วงซัมเมอร์อย่างมีความสุขให้ได้มันวิเศษอย่างมากที่ได้รับรสสัมผัสถึงการต่อสู้ได้รับรู้ถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างแฟนบอลและทีมนั่นคือสิ่งที่เราเห็นมาตลอดทั้งฤดูกาลรวมถึงได้เห็นในช่วงเวลาที่ยากลำบากพวกเขาอยู่เคียงข้างและสนับสนุนทีมเสมอนั่นคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากๆหากคุณสามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นเหล่านี้ได้พวกเราต่างก็ลงทุนในบางสิ่งบางอย่างไปเยอะมากๆทั้งแฟนบอลและทีมในช่วงเวลาที่ลำบากการแนบแน่นด้วยกันจะทำให้เกิดช่วงเวลาที่ดีผมมั่นใจว่าช่วงเวลาที่ดีจะมาถึงเรากำลังสร้างตัวเองแฟนบอลต่างก็เห็นและตระหนักในกระบวนการเหล่านี้พวกเขามอบความไว้วางใจมาให้เราและมันคือหน้าที่ซึ่งเราต้องตอบแทนคืนกลับไปขณะที่อีกบางคำถามน่าสนใจซึ่งมาร์คซัลลิแวนถามเอริกเทนฮากก็คือเกมนัดสุดท้ายในคืนนี้ที่จะต้องไปเยือนบ้านของไบรตันโดยทางไบรตันก็เพิ่งจะแพ้เกมล่าสุดให้กับเชลซีมาซึ่งมันก็ย่อมหมายความว่าการกลับมาเล่นในบ้านตนเองนัดสุดท้ายจะยิ่งเป็นแรงขับดันให้กับไบรตันทุ่มเทมากกว่าปกติเพราะในมุมของพวกเขานั้นก็ย่อมต้องการอยากตอบแทนแฟนบอลของพวกเขาเองด้วยเช่นกันตรงนี้จะเป็นปัญหาและตัวของเอริกเทนฮากมีวิธีการเตรียมทีมเพื่อไปเล่นท่ามกลางบรรยากาศวันปิดซีซั่นในบ้านคู่แข่งขันอย่างไรแน่นอนเราเองต้องทำให้แน่ใจว่าเราจะอันตรายสำหรับพวกเขานั่นหมายถึงเราต้องเตรียมทีมให้พร้อมดีมากที่สุดเพราะเรารู้ว่าเรากำลังจะลงเล่นกับทีมที่มีสไตล์การเล่นซึ่งเป็นสไตล์ที่ผมเองก็ชื่นชอบแต่พวกเขาก็ยังมีจุดอ่อนเราต้องเก็บเกี่ยวประโยชน์จากจุดอ่อนนั้นของพวกเขาอย่างที่ควรต้องทำให้ได้และนอกจากที่ว่าไบรตันจะได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลเพื่อตอบแทนแฟนบอลมาตลอดทั้งซีซั่นรวมถึงการต้องกลับมาหลังพ่ายแพ้กับเชลซีเกมนี้ยังมีการยืนยันจากทางสโมสรไบรตันเรียบร้อยแล้วว่าผู้จัดการทีมอย่างโรเบโตเดแซบี้นั้นจะคุมทีมเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายก่อนที่จะอำลาทีมไปซึ่งอนาคตของเขาเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับเพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนารวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เหมือนจะเริ่มเข้าไปมีข่าวพัวพันกับเดแซบี้ทันทีหลังที่มีข่าวนี้หลุดออกมาครับขณะเดียวกันก็ยังมีบทสัมภาษณ์อีกหนึ่งทางจากคาเซมิโร่มิดฟิลด์แซมบ้าประสบการณ์สูงซึ่งอนาคตหลังจบฤดูกาลนี้ไม่ชัวร์ว่าจะยังได้อยู่กับทีมต่อหรือไม่อย่างที่เราทราบกันนะครับระยะหลังมานี้คาเซมิโร่ ถูกกระแสวิจารณ์หนักมากเรื่องรายละเอียดการเล่นที่มีร่องรอยความผิดพลาดซึ่งนำไปสู่ความเสียหายในเกมการแข่งขันทว่าสิ่งที่หลายคนหลงลืมไปก็คือเขาถูกส่งลงสนามในตำแหน่งเซนเตอร์ซึ่งชัดเจนว่านั่นไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดอีกทั้งตัวเขาก็ยอมรับเองเลยว่าตลอดอาชีพการเล่นของเขานั้นเคยเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์มาแค่ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นสมัยอยู่ที่เรอัลมาดริดแต่ใจความสำคัญจากคาเซมิโร่กล่าวไว้ในสัมภาษณ์ล่าสุดนี้ก็คือมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยสำหรับเขาในการถูกร้องขอให้เสียสละเพื่อทีมกลับกันเขายังมีความสุขมากโดยซ้ำที่ได้ลงสนามช่วยเหลือทีมแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งตามธรรมชาติของเขาผมเคยเล่นเซนเตอร์สมัยอยู่กับเรอัลมาดริดมาบ้างสัก สองถึงสาม หนแต่ทุกคนรู้ดีว่าผมคือมิดฟิลด์ส่วนเซนเตอร์ไม่ใช่บทบาทหน้าที่ที่ผมชอบแต่คุณรู้อะไรไหมแม้ผมจะไม่ชอบแต่ผมก็เต็มใจที่จะทำมันเพื่อคำว่าส่วนรวมตอนผู้จัดการทีมถามว่าผมเล่นบทบาทนี้ได้ไหมผมตอบว่าแน่นอนผมยินดีมากๆเพราะผมทำมันเพื่อช่วยทีมช่วยผู้จัดการทีมช่วยสโมสรและก็ช่วยเหลือแฟนบอลนั่นคือสิ่งที่คุณทำและผมก็ทำอย่างที่ผมบอกว่าผมพึงพอใจที่ได้ทำในสิ่งที่ผมสามารถช่วยได้คาเซมิโร่ยังได้กล่าวต่อว่าผมรู้ดีที่คุณเรียกว่าการปรับตัวมันคือบางสิ่งที่ผมพยายามจะช่วยทีมแต่ก็นั่นแหละผมคือผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์เป็นมาทั้งชีวิตนั่นคือตำแหน่งที่ผมชอบเล่นมากกว่านอกจากนี้คาเซมิโร่ยังได้พูดถึงความยากลำบากที่เจอมาทั้งซีซั่นซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเขาเองแต่หมายรวมถึงความยากลำบากที่ประสบพบเจอด้วยกันมาในฐานะทีมและปัญหาอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นมากมายก็ส่งผลกระทบถึงขุมกำลังแดนกลางอย่างหนึ่งที่ชัดเจนคือผมชอบที่จะเล่นไปข้างหน้ามากขึ้นแต่ถ้าส่วนที่เหลือของสนามดำเนินไปตามปกติมันก็คงจะง่ายกว่าที่จะเติมเต็มการเล่นเข้าไปแต่ผมยังยืนยันว่าสิ่งที่ผมทำมันเกิดจากความต้องการจะช่วยทีมและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมผมคงต้องพูดซ้ำอีกว่าผมไม่ใช่เซนเตอร์แต่ผมเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแต่ปรัชญาที่ผมยึดถือก็คือเมื่อคุณรู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของคำว่าทีมคุณต้องทำในสิ่งต่างๆที่จะช่วยเหลือทีมได้สิ่งต่างๆที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้มีผู้นำหลากหลายประเภทแต่ประเภทหนึ่งคือผู้นำที่นำโดยการเป็นตัวอย่างผมเดาว่าผมคงเป็นประมาณนั้นนำด้วยการทำให้เป็นตัวอย่างเหมือนที่ผมบอกไปว่าตอนผู้จัดการทีมถามว่าผมพอจะช่วยเติมเต็มตำแหน่งเซนเตอร์ให้ทีมได้ไหมผมตอบว่าได้และผมทำมาด้วยความยินดียิ่งและทุกคนก็รู้ว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดประหลาดๆเกิดขึ้นเพราะผมไม่ใช่เซนเตอร์ธรรมชาติแค่อย่างน้อยผมพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อนร่วมทีมผมรู้ดีตลอดเวลาว่าทุกคนพยายามทุ่มเทเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผมที่กำลังเล่นในบทบาทใหม่ดังกล่าวนั้นในอีกด้านหนึ่งแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวก็ได้จะทำบทความวิเคราะห์คาดเดาในประเด็นน่าสนใจเรื่องเกมกับไบรตันที่อาจจะกลายเป็นเกมลีกนัดสุดท้ายของผู้เล่นปีศาจแดงคนใดได้บ้างสืบเนื่องจากนโยบายของฝ่ายบริหารที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟซึ่งต้องการล้างบางทีมครั้งใหญ่และถือเป็นการเคลียร์ค่าใช้จ่ายภายในให้ลดเพดานลงมาพร้อมกันในตัวโดยถ้าตัดรายชื่อที่ไม่ได้ไปต่อแน่นอนแล้วสองคนเพราะมีการอำลาแฟนบอลเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วในเกมล่าสุดก็คือลาเฟลวารานกับอองโตนี่มาซิยาล ที่เหลือตามคาดการณ์ของแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวจะประกอบไปด้วยมาคัสแรชฟอร์ดจากฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นก่อนสู่ซีซั่นปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดราม่าและฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิววิเคราะห์ว่าประเด็นการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างแรชฟอร์ดกับแฟนบอลรายหนึ่งในสนามเกมวันที่เปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลอาจกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่ฉากอำลาทีมของดาวเตะหมายเลขสิบพร้อมทั้งมีการโยงสถานการณ์ว่าไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญที่ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเพิ่งจะมีข่าวจริงจังกับการล่าตัวโอลินวัตกินกองหน้าของแอสตันวิลล่าซึ่งค่อนข้างน่าประหลาดตรงที่ข่าวนี้ถูกเล่นเร็วตั้งแต่ซีซั่นยังไม่ปิดตัวลงส่วนปลายทางของมาคัสแรชฟอร์ดที่เป็นไปได้นั้นสื่อระบุว่าอย่าได้ตัดชื่อของเปเช่ออกไปเด็ดขาดเนื่องจากบริบทค่อนข้างลงตัวในแง่ที่เปเช่ต้องมีการเสริมทัพหาตัวแทนของคิเลียนเอ็มบัปเป้และดิวมาคัสแรชฟอร์ดถูกมองว่ายังไงก็ตอบโจทย์แน่ๆในแง่ของการสร้างมูลค่าทางการตลาดส่วนเรื่องผลงานในสนามไม่น่าจะเป็นปัญหาใดเมื่อตัวนักเตะได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในด้านคุณภาพของเพื่อนร่วมทีมก็น่าจะช่วยทำให้ตัวเขากลับมาเปล่งประกายในการเล่นได้อีกครั้งไม่ยากคนถัดมาคือคาเซมิโร่ซึ่งถูกวิจารณ์หนักมากในช่วงหลังเรื่องระดับการเล่นที่เชื่องช้าและไม่น่าจะไปได้ไหวกับซีซั่นหน้าโดยเจ้าตัวเองก็มีข่าวโยงกับทีมจากลีกซาอุมาโดยตลอดเช่นเดียวกับทางเลือกการไปเล่นเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกายิ่งกับทางซาอุนั้นมีรายงานมาก่อนหน้านี้ไม่นานว่าตัวแทนของเขาเพิ่งเข้าพบพูดคุยกับอัลนาเซอร์สโมสรของโรนัลโดด้วยแล้วก็ยิ่งน่าเชื่อว่านี่อาจเป็นฉากสุดท้ายของคาเซมิโร่ในชุดปีศาจแดงก็เป็นได้ตามด้วยรายชื่ออย่างจอห์นนี่อีแวนที่กำลังจะสิ้นสุดสัญญาท่ามกลางข่าวว่าเจ้าตัวอาจตัดสินใจแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้ถัดมาคืออารอนวานบิซาก้าที่แม้จะเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีแต่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นว่าเขาจะถูกขายออกในหน้าร้อนนี้เพื่อเปิดทางให้ทีมดึงแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเติมการแข่งขันกับทางดาโลเช่นเดียวกับคริสเตียนเอริกเซนที่โอกาสลงสนามถูกจำกัดมากขึ้นในซีซั่นนี้และด้วยอายุที่มากขึ้นเรื่อยๆก็เลยมีแนวโน้มที่จะถูกปล่อยตัวถัดมาคือเจดอนซานโชก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เวลานี้ถูกสื่อระบุคล้ายกันในแง่ที่ไม่ว่ากุนซือของทีมปีศาจแดงจะเป็นเอริกเทนฮากอยู่ต่อหรือไม่แต่ทางฝ่ายบริหารน่าจะมองทางเลือกการขายเขาออกไปเพื่อนำเงินมาบริหารและสร้างทีมใหม่มากกว่าเช่นเดียวกับในรายของโซเฟียนอัมราบัตที่ไม่น่าจะถูกซื้อขาดและถูกส่งกลับไปฟิออเรนติน่าหลังหมดสัญญาเช่ายืมกันและสุดท้ายก็คือเมสันกรีนวูดที่ถูกมองว่าจะโดนขายออกจากทีมเนื่องจากเป็นผู้เล่นที่สโมสรได้มาจากอะคาเดมี่เวลาที่ขายไปแล้วสามารถนำเงินค่าตัวมาใส่ลงบัญชีการเงินได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยโดยกรณีของเมสันกรีนวูดล่าสุดเขาเพิ่งตกเป็นข่าวเชื่อมโยงหนาหูมากๆกับทางนาโปลีสโมสรดังแห่งเมืองเนเปิลซึ่งรายงานชิ้นนี้ยังน่าเชื่อถือตรงที่มาจากเดเลติกที่เป็นสื่อระดับสูงรายงานไว้ว่าเมสันกรีนวูดถูกทางนาโปลีใส่ชื่อเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในหน้าร้อนนี้และค่อนข้างเป็นตัวเลือกที่แฟนบอลบางส่วนเองก็เชียร์มากๆนะครับเนื่องจากถ้าไม่ได้อยู่ปีศาจแดงต่อจริงๆการได้ไปอยู่กับสโมสรอย่างนาโปลีที่เป็นหนึ่งในสโมสรซึ่งแฟนบอลมี passion สูงมากๆต่อทีมบางทีอาจกลายเป็นสถานที่ที่ตัวของเมสันกรีนวูดอาจได้สถาปนาตำนานอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ไม่ยากเลยเพราะพรสวรรค์ก็มีพร้อมอยู่แล้วส่วนอีกหนึ่งชื่อจากทีมชุดใหญ่ที่ทางแมนเชสเตอร์นิวได้ทำการวิเคราะห์เอาไว้ก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสแต่ในชื่อนี้เราไม่ได้มีการนำเสนอเนื่องจากตัวบรูโน่นั้นได้ยืนยันสถานะตนเองชัดเจนแล้วว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปตราบเท่าที่สโมสรต้องการและก็ชัดเจนว่าฝ่ายบริหารของ อี เนออส กรุ๊ป ต้องการให้บรูโน่เป็นศูนย์กลางและผู้นำของทีมต่อไปในอนาคตนั่นเองครับ